นะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่าน อ่านะครับวันนี้นะครับจะพามา พาเพื่อนช่างนะครับมาดู อ่าบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับเป็นรุ่น smart นะครับ smart เป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับแล้วก็ บอร์ดยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าได้ มีการ ตรวจเช็คมาแล้วนะครับแต่ว่า น่าจะซ่อมไม่ได้นะคิดว่าบอกเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเช็คจุดไหนมั่งเยอะแยะเลยบอกเงี้ยนะครับก็เลย เห็นคลิป ช่างกบก็เลยทำตามดูนะครับ ช่างโทรมาถามช่างกบบอกเออ ถ้า ไม่ได้จบ พวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า มีความรู้ด้านนี้นะครับอาจจะยังไม่ต้องไปซ่อมมันหรอกครับส่งมาให้ช่างกบเช็คให้ได้นะครับ เช็คเสนอราคานะครับเพราะว่ามัน มันจะไม่จบเดี๋ยวจะไม่ได้ซักผ้านะครับ ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไม่ได้ซักผ้า เพราะว่าเครื่องใช้การไม่ได้อะวันนี้ก็จะมาซ่อมส่งมาถึงเมื่อวานนะครับถึงคิวพอดีนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยนะครับลูกค้าบอก ได้ทำการซ่อมแล้วก็ผ่าบอร์ดมาแล้วทำการเช็คไม่ใช่ซ่อมนะครับทำการเช็คมาแล้วแล้วก็ผ่าบอร์ดมาให้ด้วยนะครับ ก็ออกมาจากกล่องนะครับ ออกมาจากกล่องละ ดูดูแล้วมีการผ่าบอร์ดอะไรมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะ เสียบปลั๊กลอง test ดูนะครับว่าไฟมันเข้าไม่เข้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ผ่าบอร์ดนะครับถ้าเกิดว่าเรามันเปิดไม่ติดนะครับแนะนำ ควรเสียบปลั๊กเข้าไปใช่ไหมช่างกบเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดนะครับ นี่คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ อ่าเปิดไม่ติดเลยนะครับเปิดไม่ติดนะครับเปิดยังไงก็ไม่ติดนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเช็คในจุดของอ่า ตัวนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ตรง อย่างสมมติว่าจะเช็คอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับไฟแต่ว่า มันมันมันยังไม่มานะครับไฟคือไฟไม่รู้ว่าจุดไหนมันเสียนะครับแต่ว่า หรือว่าจะเช็คในจุดนี้ก่อนก็ได้นะครับกราวก็คือตรงขา เรียกว่าคริสตัลนะครับผม คริสตัลนะครับขากลางมันจะเป็นกราวนะครับเราก็มาเช็คได้ ไดโอดตรงนี้เช็คตรงไหนก็ได้นะครับ เช็คไปเรื่อยๆก็ได้นะ มีไฟ สองจุดสี่ หรือจะเช็คตรง อ่าคริสตัลก็ได้นะครับคริสตัล คริสตัลนี่มีแค่ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ ครับ อันนี้คือไฟไม่เข้าแน่นอนนะครับ อ่าพอได้อย่างนี้แล้วแสดงว่าไฟไม่มีปัญหาอยู่เราจะเช็ค คือแกะตรงบอร์ดตรงนี้ก็ได้ครับเช็คนะครับดูมันจะมีขา C มี C พวกนี้มีไฟหมดนะครับไฟถ้ามีก็คือมีไฟนะครับ C พวกนี้ เราแกะดูเช็ครอบๆกันด้วยเช็ครอบๆข้างของ C ก็ได้นะครับอ่าโอเค อันนี้เขาแกะมาให้มาให้เบ็ดเสร็จแล้วเราก็แกะตรงนี้เลยนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผ่าบอร์ดมาให้แล้วนะครับ ก็ดีเลยนะครับ ช่างกบไม่ได้ผ่าเลย เห็นช่างกบผ่าก็ลองผ่าดูบอกเงี้ย อ้าวผ่าได้ครับแต่อย่าอย่าอย่าผ่าตรงลึกไปตรงถึงอ่าบอร์ดวงจรนะครับเดี๋ยวไปโดน เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เดี๋ยวไปโดนแผงวงจรลายลายปริ้นนะครับ ลายปริ้น ถ้าโดนแผงวงจรลายปริ้นก็ ซวยเลยนะครับ ต่อกันยาวเลยเพราะว่า ลายปริ้นมันเล็กนี่เห็นไหมรอยเขาเช็คมานะครับ อย่างเราเช็คเลยก็ได้เปิดป้าบขึ้นมา ดู C สามร้อยนะครับมาถ้าผ่าอย่างนี้แล้วจริงๆเราก็ผ่าแบบนี้แหละครับ อันนี้ผ่ามาแบ่งครึ่งเลย จริงๆต้องผ่ายาวนะครับถ้าเช็คภาคจากไฟผ่ายาวมาอย่างนี้เลยนะครับผ่ายาวมาเลยนะครับ อ่าเรามาเช็คก่อนอื่นเราเช็คไฟสามร้อยเลยนะครับเช็คไฟสามร้อยเลยก็ได้นะครับเช็คไฟสามร้อยเลยก็ได้ว่ามันมีมาไหมนะครับ อ่าดูไฟสามร้อยนะครับเปิดแล้วนะครับ อ่านี่ไงสามร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวให้ถูกขั้วก่อน อ่าสามร้อยยี่สิบมานะครับไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของไดโอดนะครับไดองไดโอดไม่มีปัญหา อ่าพอเช็คไฟสามร้อยปุ๊บเรามาเช็คในส่วนของอ่า C ค่าต่างๆนะครับมีไหมนี่ที่เขาเปิดเปิดฝาเปิดไอ้กราวไว้ให้แล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่มีไหมไม่มีเลยครับ C ตัวใหญ่ตัวนี้ C ตามเนี้ย นี่ C พวกนี้นะครับ C พวกนี้เราเช็คเลย ไฟต่างๆนี่มีไหมอ่านี่ไม่มีนะครับ ไม่มีไฟเลย ต่อไปนะครับ ปิดก่อน ต้อง discharge นะครับไฟน่าจะค้างอยู่แล้วนะครับไฟน่าจะค้างอยู่แล้วไม่น่าหรอกครับไฟค้างจริงๆหรอครับ ดูนะครับแน่เห็นไหม ถ้าเราเอาไขควงไปแกะไปแคะไอตัวกราวซิลิโคนถ้ามันถูก จุดใดจุดหนึ่งบวกลบชนกันนะครับมีหวังแตกตุ๊บตับเลยนะครับ อาจจะทำให้ตัวอื่นมันช็อตไปด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ discharge ออกเลย ออกไปแล้วนะครับ นะครับชาร์จไปแล้วนะครับโอเค เรียบร้อย พอเรียบร้อยเราก็แกะตรง switching ตรงนี้ตรงหม้อแปลงเลยนะครับ เราจะได้เช็คส่วนหม้อแปลง เพราะว่าไฟไอ้จุดย่อย ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์ สิบหกโวลต์พวกนี้ไม่ออกนะครับ เราก็มาเช็คในส่วนของหม้อแปลงว่ามีปัญหาไหมหรือ ไอ ซี มันมันเสียนะครับ อันนี้ ไอ ซี มันจะเป็น เบอร์อะไรล่ะ ไอจำไม่ได้ A เอ ห้า เอ หกศูนย์ห้าสาม หรือเปล่า เอ หกห้า เอ หกห้าสาม หรือ เอ หกศูนย์ห้าสาม เนี่ยจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง ไม่เคยเจอเสียนะครับไม่ค่อยเจอเสียเคยเจออยู่สองบอร์ดนะครับแต่ไม่ได้ลงคลิปหรอกนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็น ที โอ พี สองสี่เจ็ด สองสี่สาม ไอตัวตั้งๆอ่ะมันจะเป็นพวกนั้นมันจะเป็น พวกอ่าเขาเรียกว่า เป็นไดเรกเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับมันจะเจอเสียบ่อยอย่างนั้นแล้วก็พวกฝาหน้าที่ลงคลิปนะส่วนมากถ้าบอร์ดแบบนี้ส่วนมากจะเจอ เปิดติดแต่ว่าอ่า ไฟ ชุด switching ทำงานแต่ว่าแผงพวกนี้นะครับกดไม่ติดส่วนมากจะเจออันนี้เจออาการ ชุด switching มีปัญหานะครับ ก็แกะดู ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดู A อะไรไม่รู้ นี่ครับ แกะมาแล้ว เบอร์อะไร เอ หกศูนย์ห้าสาม เอ็ม โอ้ใช่จริงๆ เอ หกศูนย์ห้าสาม นะครับ เป็นเบอร์ของ แอล จี มันในในไอตัวนี้ก็ใช้นะครับ เอ หกศูนย์ห้าสอง หกศูนย์ห้าสอง หกศูนย์ห้าสาม ใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้สำหรับบอร์ดตู้เย็น แอล จี นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์มันใช้เบอร์นี้แหละครับ โอเค แกะดูเราก็มาวัด นะครับเราจะวัดว่า จุดไหนก่อนนะครับ จะวัดจุดไหนก่อน จะวัดให้ดู เอาไงดีนะครับ วัดปีดนะครับก็คือ ตรงนี้ ขาเดี๋ยวช่างกบคิดก่อน ขาที่หนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้ขาที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้นะครับขาที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาที่หกจะไม่มีมันจะว่างเจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดนี่น่าจะเป็นบวกนะครับเจ็ดแปดนี่เป็นบวกก็คือไฟไฟสามร้อยเข้า ดูนะครับบวกอยู่ตรงไหน บวกอยู่ตรงนี้นี่ เจ็ดแปดเป็นบวกหรือเปล่าเดี๋ยว ให้มันปี๊ด เนี่ยเห็นไหมครับไม่ขึ้นเลย อ้าวทำไมไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขากราวก่อนขากราวขาหนึ่งไม่ใช่ขาสอง ขาสาม จริงๆอ่ะขากราวมันเป็นขาสองนะครับ ไอ ซี เอ หกศูนย์ห้าสามห้าสอง ขากราวเป็นขาสองนะครับแต่ว่า พวกนี้มันจะถึงกันหมดนี่มันจะทำถึงกันเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงขาสองกับขาสามนะครับเป็นขากราว ไอ ซี ตัวนี้ขาสองขาสามเป็นขากราวส่วนขาหนึ่งอ่า มันเหมือนมี ความต้านทานต่ออยู่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า โอห์มนี่ขาเห็นไหม ขาสองขาสามถึงกัน แล้วก็มาวัดกราวอยู่ฝั่งนี้อ่า เห็นไหมมันถึงเห็นไหม นี่ดูสิมันถึงไหม มันจะถึงเลยเมื่อกี้วันนี้อยู่ฝั่งนี้โทษทีครับ กราวอยู่ข้างในนี่ ลบอยู่ข้างในกราวอยู่ข้างในนี่ตรงนี้ขานี้เห็นไหมมันจะถึงกันนะครับส่วนบวกอยู่ฝั่งนี้ บวกก็ต้องขานี้ต้องถึงกันนี่เห็นไหม รู้สึกไม่ถึงกันเลยนะครับนี่อืมมันเป็นเพราะอะไรลายปริ้นขาดหรือเปล่า อันนี้ช่างกบไม่แน่ใจนะครับนี่ จริงๆ ขาหนึ่งขาสองขาสามหนึ่งสองสามสองสามนี่เป็นกราวนี่ กราวก็คือจุดไหนล่ะจุดนี้ นี่จุดข้างในของ C สามร้อยนะครับส่วนบวกก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ C สามร้อย มันน่าจะถึงสองขานี้ก็คือขาเจ็ดกับขาแปดมันเป็นบวกนะครับแต่นี่ไม่ถึง นะครับไม่ถึง ไม่ถึงเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากหนึ่งลายปริ้นขาดสองหม้อแปลงตัวนี้ ขาดนะครับอ่าเดี๋ยวช่างกบวัดนี่มันจะมีลายของมันเห็นไหม มีลายนี่มีลายมาถึงนี้ ถึงนะครับ ส่วนลายอีก ถึงตัวนี้ แต่ตรงนี้ก็มาวัดดูว่าขาไหนมันถึงขานี้ถึง ขานี้ก็ถึงนะครับถึงอ่าขา ไอ ซี นะครับสองขานี้ถึงขา ไอ ซี นี่สองขานี้ถึงขา ไอ ซี นะครับ นะครับถึงขา ไอ ซี นี่ถึงขา ไอ ซี ส่วนขานี้ไม่ถึงขา ไอ ซี เลยเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าขานี้มาจาก C สามร้อย เห็นไหม ไม่ถึงก็แสดงว่า อ่าหม้อแปลงขาดหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้ช่างกบยังไม่เคยเจอนะครับหม้อแปลงขาดอ่ะขดลวดมันขาดจากขานะครับเพิ่งเจอ นะครับเดี๋ยวจะถอดออกมาดู ว่ามันมันเป็นยังไง นะครับ วิธีการก็เอาตะกั่วนะครับ ที่ถอดนะครับเอาตะกั่ว ใส่ขาให้อมให้คือใส่ขาให้เยอะๆตะกั่ว ให้เยอะที่สุดที่ขานะครับเวลาดูดมันจะง่ายนะครับ ใส่ตะกั่วให้มันแบบอมขาตัวนี้ให้มันเยอะๆนะแล้วก็กดทีนึงนะครับกดแช่ไว้แล้วก็ค่อยๆโยกนะ โยกแล้วเสามันจะโยกอ่ะเสาขาหม้อแปลงมันจะโยกๆหน่อย มันจะได้ออกออกแบบ ไม่ติดไง โยกนิดนึงนะครับ วิธีเอาออกนะครับโยกแล้วก็แช่ไว้แล้วก็ดูดเลย คือตัวดูดตัวดูดตะกั่วมันต้องแรงนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเอาออกแป๊บนึงนะครับ พอดูดออกเสร็จแล้วก็ เอาซิลิโคนออกนะครับ ซิลิโคนออกมันจะได้งัดงัดโยกหม้อแปลงง่ายๆนะครับ ระวังเราไปโดนไอ้พวก ไดโอดนะครับพวก อาร์ เล็กๆนะครับเวลาออก แต่ถ้ามืออาชีพแล้วมันก็ โอเคครับ ถ้ามือใหม่ก็ แต่ถ้าเป็น ลูกค้านะครับเป็นลูกค้าที่ว่า ไม่ได้เป็นช่างหรือว่า เป็น ลูกค้าที่ไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาไม่ต้องไม่ต้องไปทำนะครับ ส่งช่างดีกว่านะครับถ้าทำแล้วมันมัน บานปลายนะครับ ลองโยกดูถ้าโยกเนี่ยนะครับ ก็ว่ามันจะแน่นนิดนึง ครับ อืมค่อยๆโยกก็ออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันติดเป็นซิลิโคนมันติดเหนียวหน่อยนิดนึง ประมาณนี้ครับ ช่างกบมีหม้อแปลงนะครับจะไม่ทำการพันใหม่นะครับอาจจะเอาตัวนี้ ถ้าพันมันจะเสียเวลานะครับมีเยอะ แต่ถ้าไม่มีเลยอ่ะสามารถพันพันได้นะครับ นี่เป็นอะไรของตู้เย็นโดยเฉพาะนะครับ มีลูกหนึ่ง เหลือลูกหนึ่งเก็บไว้นะครับ ก็มาเทียบกันเลยนะครับมาเทียบกันเลย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ฝั่งที่มันช็อตฝั่งที่มันขาดนะครับ ที่มันขาดนะครับนี่
ได้ได้
ถึงกันไหม ถึงกัน สองสองขานี้ถึงกันนะครับ ส่วนขาสองขานี้ นี่เห็นไหมมันถึงกันแค่สองขานี้นะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ไม่ถึงกันนะครับฝั่งนี้ไม่ถึงกันส่วนตัวนี้ตัว ตัวของช่างกบ นี่เห็นไหมครับมันจะถึงกัน นี่ถึงกันสามขาเลยนะครับฝั่งนี้มันถึงกันอยู่แล้วสองขานะครับนี่ แต่ไอตัวนี้สองขาฝั่งนี้มันถึงกันอยู่แล้วนี่ ตัวนี้ก็ถึงกันอยู่แล้วแต่ว่ามันถึงกันแค่สองขาคู่สามคู่เนี้ยสามขาเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมครับมันไม่ขึ้นแต่ตัวนี้มันขึ้น เห็นไหมครับเนี่ยมันถึงกันหมดสามขาอ่ะผมช่างกบจะใส่โอเคครับครับผม เรียบร้อยนะครับใส่เรียบร้อยนะครับก็จะล้างเดี๋ยวล้าง โอเค ปกติถ้าเปิดสวิตช์เหมือนเสียบปลั๊กอะ เสียบปลั๊กไว้นะครับเสียบปลั๊กไว้ เราเปิด เหมือนเราช่างกบจะเปิดอะไฟตรงนี้มันจะติดอยู่แล้วนะครับเหมือนเราปิดเห็นไหมครับมันติดแล้วนะครับไฟตรงนี้มันจะติดอยู่แล้วสมมติว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ปลั๊กตัวนี้นี่ เปิดขึ้นมานะครับ ไฟมันไม่มีเห็นไหมเราไม่ได้ใส่ตรงนี้ไม่ได้ใส่ไอ้แผงปุ่มกดนะครับเดี๋ยวช่างกบจะวัดให้ดู ว่าเป็นยังไง ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่นี่มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งสองฝั่ง นะครับเห็นไหมครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าใส่ปุ๊บไฟตรงนี้มันจะติดอยู่แล้วใช่ไหมนี่ เห็นไหมครับไฟมันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับมันจะขึ้นขึ้นมาทันทีเลย นะครับ เปิดปุ๊บ ดูมันจะเปลี่ยนแปลง นะครับเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ศูนย์จุดเจ็ด ถือว่าใช้งานได้แล้วโอเค นะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างกบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปหม้อแปลงนี้ช่างกบจะไปพันใหม่ นะครับเอามาเก็บไว้อีกนะครับโอเค ขอบคุณมากครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนช่างหลายๆท่านหลายๆคนนะครับสำหรับมือใหม่ ครับผมขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้นะให้นะครับสวัสดีครับผม